ครับ
งานปีนี้ เป็นคอนเซ็ปต์ยังไงคะ
เป็นยังไงบ้าง
คราวนี้ใช่ไหมครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมชื่อว่า Seed Market นะครับ เราจัดเป็นปีที่ 3 แล้ว
อืม
นะครับ ส่วนในปีนี้เนี่ยเราใช้ชื่อตอนว่าเซอร์ส่วนหนึ่งนะครับ ก็มาจากคอนเซปต์ในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ก็เลยคิดว่าในความเซอร์ของวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็มาทำอะไรเซอร์เซอร์ทำกิจกรรมอะไรสนุกสนุกนะครับด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้ก็จะมีทั้งในการโชว์ของศิลปินบนเวทีนะครับ แล้วก็การออกร้านของทั้งศิลปิน แล้วก็ดารานักแสดง แล้วก็ สื่อมวลชนรวมถึงตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับกลุ่มสาวเซอร์ทั้งหลายก็มาร่วมกันออกร้านก็ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานก็สามารถที่จะช้อปปิ้งนะครับแล้วก็สนุกกับกิจกรรมต่างๆ รวมถึงได้ทำบุญร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยร่วมกันด้วย
รายได้จะช่วยเหลือยังไงบ้างคะพี่ตุ้ย
ก็รายได้เราได้มอบให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพานะครับ แล้วก็รวมถึงในส่วนของตัวเสื้อยืดเอง แล้วก็ของที่ระลึกต่างๆ ที่เรานำมาขายเนี่ยเรามอบให้กับผู้ประสบภัยทั้งหมดเลยโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
เห็นว่าตรงนี้มีการทัวร์ออกต่างจังหวัดด้วยการขายเสื้อยืดเลย
ใช่ครับส่วนในส่วนของเสื้อยืดเองอย่างที่บอกนะฮะ ในกิจกรรมซีดส่วนหนึ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องมาเนี่ยก็คงยังจะทำต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อยืดเองก็จะมีการนำไปขายในซีดโชว์ด้วยนะครับ ทุกๆ จังหวัดที่เราไป
พูดถึงว่าปีนี้น้ำท่วมแต่ว่าน้ำใจมันเยอะกว่า
ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรา โอกาสของวิกฤตนะครับ มันสร้างโอกาสในการที่ว่า เราได้เปิดใจซึ่งกันและกัน และในที่สุดเราได้พิสูจน์แล้วว่ายังจริง ๆ แล้วน้ำใจคนไทยเนี่ยยังมีอยู่เสมอนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้แหละจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ว่าวิกฤตอะไรจะผ่านเข้ามาอีก ผมเชื่อว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วเราพร้อมที่จะลุยไปด้วยกัน เราไม่ทิ้งกัน ผมคิดว่าตรงนี้ทำให้ เมืองไทยน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะครับ
อย่างปีหน้าจะ7 ปีซีดแล้วจะมีอะไรพิเศษไหมคะ
ก็ในการเข้าสู่ปีที่ 7 นะครับ ก็คงจะมีในการของการสร้างคอนเซปต์นะครับดีไซน์คอนเซปต์แล้วก็สื่อสารผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับคอนเซปต์ที่เราใช้ก็คือ Seed 7 Degree นะครับหรือว่าองศาที่ 7 นะครับเพื่อที่จะ สื่อสารว่าการก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ของเรานะครับ เราอยากที่จะสื่อสารในมุมขององศาที่ 7 คือองศาแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ จากข้อมูลเนี่ยถ้าโลกเพิ่มขึ้นทุกๆ6ทุกๆ 1 องศาจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเพิ่มถึงองศาที่ 6 ปุ๊บเนี่ย โลกจะไม่สามารถได้มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นองศาที่ 7 เราต้องการสื่อสารให้ มีการเริ่มต้นนะครับในการทำอะไรเพื่อโลกของเรานะครับ
กับเรื่องภาวะน้ำท่วมมันจะต้องมีผลเรื่องสปอนเซอร์บ้างอย่างของพี่ตุ้ยรับมือยังไงคะ
ครับ ก็ในส่วนของงานมันคงกระทบหลายส่วนนะครับ ในส่วนของงานเองแน่นอน สิ่งที่กระทบอันแรกก็คือส่วนของพนักงานสตาฟต่างๆนะครับ ผมว่าประมาณสักครึ่งออฟฟิศนะครับ ก็กลายเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราก็คิดว่าอย่างน้อยคือถ้าเรามีกำลังใจที่ดีนะครับ เราก็สามารถที่จะส่งต่อกำลังใจนั้นต่อไปด้วยนะครับ ส่วนของดีเจก็มีครับ ก็มีน้ำท่วมนะครับ ก็อาจจะต้องมีการ โยกย้ายนะครับมามีนอนออฟฟิศบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของ งานกิจกรรมเองนะครับก็คงต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับแผนกันพอสมควร นะครับในส่วนกิจกรรมเราก็พยายามที่จะไปออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเท่าที่สุดได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับแต่แล้วก็ผลกระทบในส่วนของสปอนเซอร์ก็คงจะมีในเรื่องของการปรับงบยกงบบ้างนะครับเพื่อสอดรับกับสถานการณ์ครับ
แต่ว่ายังไงก็ต้องแบบกิจกรรมก็ต้องรันต่อ แต่ว่าต้องอยู่ในงบประมาณที่เราต้องมีจัดใหม่
ก็มันคงต้องมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าผลกระทบของเราเรายังมีทางออกนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญถามว่ามีผลกระทบไหมมีแต่ถ้าเทียบกับ ผมว่าเทียบกับผู้ประสบภัยอีกหลายๆท่านนะครับที่ณตอนนี้ยังไม่สามารถจะหาทางออกหรือว่าในการฟื้นฟูจริงๆเยียวยาจริงๆผมว่าของเรานี่ถือว่าเบา
ถามก่อนหน้านี้ที่จะมีดีเจเขาแบบ ออกกันเยอะๆมันสืบเนื่องมาจากอะไรอะ
โอ้ปกติธรรมดาครับตั้งแต่เริ่มขึ้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วครับคือจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเบื้องหน้านะครับเบื้องหลังด้วยงั้นผมคิดว่ามันเป็นธรรมดานะครับก็เราของเราก็รันต่ออย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรกระทบเลย
แล้วตอนนี้มีดีเจหน้าใหม่เข้ามาแล้วหรือยังคะตอน
ในปีหน้าติดตามชมครับ
แสดงว่าต้องมีเด็ด
โปรดติดตามชม
มันเป็นเกี่ยวกับไม่ใช่แบบเกี่ยวกับระบบภายในอะไรอย่างนี้ที่ดีเจแบบจะ แบบมีการเปลี่ยนแปลงภายในอะไรอย่างเงี้ยแล้วดีเจ
เป็นเรื่องปกติครับผมว่าเป็นเรื่องปกติจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังครับมันในเรื่องของ turnover ในเรื่องของการปรับทีมปรับงานมันเป็นเรื่องปกติเพราะงานเราต้องเดินไปข้างหน้าเราต้องไปเจอสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วงั้นเรื่องการปรับทีมเหมือนฟุตบอลนะครับ ต้องมีการปรับแผนปรับทีมเรื่องปกติ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วตั้งแต่ปีแรกมันมีการเปลี่ยนแปลงหมด จริงๆปีต่อไปมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆมันอยู่
ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นการพัฒนา
การพัฒนา
มันเป็นการปรับเพื่อเพราะทุกอย่างเขาเดินไปหน้าใช่ไหมครับเราต้องเจอสถานการณ์และอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นการปรับตัวเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะเราต้องปรับให้เข้ากับผู้ฟังหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นคือจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเนี่ยผมว่าการปรับทีมเป็นเรื่องปกติ
ปีที่7จะมีน้องอีกคนไหมคะพี่
<laughs> ยังไม่ได้มีแผนเลยครับยังไม่ได้แผนเท่าที่พูดคุยกับอนาเขาก็ยังคิดว่าคนเดียวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยคิดอะไรแบบนี้นะฮะ
กะว่าจะมีให้ควบคู่กันไปจะได้เลี้ยงทีเดียว
เดี๋ยวรอไฟเขียวก่อนนะ <laughs> รอไฟเขียวกันนะ
ไปเกี่ยวจากพี่นานา
แสดงว่าพี่แอนนานี่อยากจะแบบ
พักก่อน
ผมคิดว่าที่ผ่านมาต้องผมใช้คำว่าผมค่อนข้างที่
เลี้ยงไททัน
จะทึ่งนะครับกับความทุ่มเทในการที่เขาให้กับลูกกับไททันกับ เวลาเอ่ยแรงกายแรงใจเอ่ยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าถามว่าเหนื่อยไหมแน่นอนผมว่านาเหนื่อยครับ กับทุกๆอย่างที่เขาทำให้ลูกแต่เราก็มีความรู้สึกว่า เราดีใจนะครับที่ในความเป็นครอบครัวในความเป็นภรรยาเขาทำได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นคือพอเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยเราต้องฟังนะ
ที่บอกว่ารอไฟเขียวนี่คือใจพี่ก็อยากมี
อยากมีแล้ว
คือของผมคิดว่าผมได้หมดนะครับผมได้หมดแต่ของอย่างนี้มันทำคนเดียวไม่ได้ไง
ก็จริงๆว่าอยากมีต่อเลย
ของผมได้หมดนะจริงๆสำหรับคือถ้าบอกว่าเป็นคนเดียวเราก็ happy กับคนเดียว
คนเดียว
ถ้าเป็น
สองคน
มีสองคนเราก็ค่อยมาคิดใหม่ว่าเอ๊ะจะยังไงดี
จริงๆต้องรอให้น้องโตก่อนไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ย
ผมคิดว่าคงอีกสักช่วงหนึ่งถึงจะเริ่มมาคิดกันว่าจะยังไงนะครับเพราะว่าคือที่ผ่านมาก็มีทั้งคนแนะนำทั้งคนเดียวแล้วก็สองคนบางคนแบบโอ้โห4-5 คนก็มีนะครับผมคิดว่าก็คงจะลองมานั่งคิดกันว่าอะไรที่สถานการณ์ไหนที่เหมาะกับเราที่สุด
อย่างเดี๋ยวนี้ตอนนี้คือคนจะคิดว่ามีสองคนดีกว่าดูเป็นผู้หญิงคนผู้ชายคน
เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแนวคิดนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถามว่ามันจะลงตัวกับ timing ของเราขนาดไหนกับเวลาของเราหรือแม้แต่ ความเวลาที่เราจะให้กับไททันจะเป็นยังไงผลกระทบไงก็ต้องมานั่งคิดกันเพราะว่ายังไม่เคยมีกันสองคน
ว่าจะมีเป็นทีมฟุตบอลเลยเหมือนที่เคยบอก
โอ้โหถ้ามันหาได้ตามริมสนามก็ดีนะ